ทีมงานทีบีค่ะท่านผู้ชม โอ้โห ตีหัวเรือลากนะคะ จะเป็นเรือโป๊ะขนาดเล็ก ตอนนี้กระแสน้ำก็แรงมากๆเลยท่านผู้ชม ตีหัวเรือลากเอาอยู่เพราะเรือโป๊ะขนาดเล็กไม่ใช่เรือโป๊ะใหญ่ โอ้เรือขนาบกว้างเรือขนาบข้างฟันกุยๆเลย ตีหัวเรือลากจูงขนาบข้างหนึ่ง ดึงเรือโป๊ะสี่ลำนะคะส่งท้ายหนึ่งลำ ผ่านหลวงพ่อโต ชาวเรือก็จะสักการะบูชาขอพรนะคะท่านผู้ชม เป็นที่เคารพบูชาของพี่ๆชาวเรือกันทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นเรือสมัยก่อนเนาะสมัยกรุงศรีอยุธยาหรือจะเป็นเรือสมัย รัตนโกสินทร์นะคะ วัดพนัญเชิงนี่ก่อสร้างก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยา 26 ปีนะคะท่านผู้ชมตุ้มก็บอกประวัติเล็กๆน้อยๆนะคะ ตอนกรุงศรีอยุธยาแตกหลวงพ่อโตก็น้ำตาไหลนะคะที่องค์พระ มาเที่ยวชมแล้วก็มาอ่านประวัติศาสตร์กันได้นะคะ หลวงพ่อโตสูง 19 20 19 เมตร 20 เซนค่ะความกว้างหน้าตัก 14 เมตรค่ะ แม่ตุ้มจะให้ชมเรือและจะให้ชมพระ <laughs> ดูสองอย่างนะคะเพราะว่ามาวัดพนัญเชิงก็จะได้ชมขบวนเรือลากจูงแบบนี้นะคะท่านผู้ชม วิถีชีวิตของชาวเรือเห็นไหมเป็นเรือโป๊ลำเล็กกับมีห้องนอนเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมมีห้องนอนห้องอาบน้ำ ห้องครัว ข้างล่างก็เป็นชั้นลงไปอีกนะคะ ด้านหน้าก็เห็นแต่หลังคาท่านผู้ชมสไลด์โค้งสวยๆของพี่ชาวเรือ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ไปแล้วนะคะ